Good morning นะคะ วันนี้อาจารย์อยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ วันนี้อาจารย์จะมาบอกคุณนะคะว่า ถ้าสมมติว่าคุณมีลูกมีหลาน หรือมีคนในครอบครัวของคุณ แล้วเขาไม่มีความกระตือรือร้น ไม่มีความทะเยอทะยาน หรือที่แบบว่าอยากจะออกไปทำมาหากินนะคะ เพราะว่าอาจารย์เจอบ่อยมากๆ ที่คุณพ่อคุณแม่โทรมาแล้วบอกอาจารย์ มันมีเลขอะไรไหมอะที่แบบอยากให้ลูกชายมีความกระตือรือร้น แล้วก็ออกไปทำมาหากินออกไปสมัครงานบ้าง อาจารย์ก็บอกว่าถ้าอยากได้กลุ่มตัวเลขเหล่านั้นก็ขอให้มีเลขหนึ่งอยู่ในเบอร์โทรศัพท์ แต่คนวันจันทร์เลขหนึ่งคือเลขการกินี ดังนั้นมันก็จะใช้ได้แค่คน6วันนะคะ เอาเป็นว่าถ้าสมมติว่าคุณอยากได้เกี่ยวกับเรื่องวาจานะ ถ้าคุณอยากได้แบบอยากให้ลูกลูกขายของเก่งๆ หรือลูกเป็นคนที่พูดจากับใครแล้วเป็นที่รักนะคะ อาจารย์แนะนำเลยนะคะว่าขอให้มี 1441 ค่ะ จะอยู่ตำแหน่งไหนก็ได้ตำแหน่งนี้ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่นะคะ แต่ขอให้เป็น 1 องค์ประกอบในเบอร์โทรศัพท์ของคุณ 1441 จะเกี่ยวกับวาจาล้วนๆ จะเกี่ยวกับการเดินทางออกท่องโลกไปต่างประเทศ เพราะหลายครั้งนะคะที่อาจารย์จัดเลขกลุ่ม 1441 ให้กับลูกศิษย์จากที่ไม่เคยมีโอกาสได้ไปต่างแดน ก็มีโอกาสได้ไปต่างแดน ดังนั้นจำไว้เลยนะคะ ว่าถ้าใครอยากจะให้ลูกได้เดินทางต่างประเทศ ขายของเก่งพูดจาแล้วมีเสน่ห์มีแต่คนรักคนหลงแล้วก็ 1441 ต้องเข้านะคะ แต่ถ้าใครเป็นนักบริหารจัดการเป็นครู เป็นคนที่ต้องดูแลคนอื่นด้วยระบบความคิด เป็นนักเขาเรียกว่านักคอมพิวเตอร์ เป็นนักวางแผนการตลาดหรือเป็น เขาเรียกว่าอยู่เกี่ยวกับการบริหารจัดการนะคะ เป็นโดยเฉพาะเป็นครูบาอาจารย์นี่ดีมากๆ 1551 ค่ะ อันนี้ขาดไม่ได้เลย เพราะเลข 5 มันคือปัญญาเลข 1 มันคือทำให้ปัญญาเฉียบแหลม ดังนั้นใครก็ตามที่มีกลุ่มโซนนี้นะคะ หรือทำงานด้านนี้เน้นเลยค่ะ 1551 ต้องจัดนะคะ ส่วนอีกหนึ่งเลขที่อาจารย์บอกแล้วเป็นเลขที่อาจารย์รักมากเลย เพราะหลาย ๆ ครั้งที่อาจารย์ได้ลองจัดเบอร์นี้ให้กับหลาย ๆ คนโดยเฉพาะน้องสาวของอาจารย์โมเดล อาจารย์บีอาจารย์ตี้นะคะ บอกเลยว่าตั้งแต่เราจัดเลขตัวนี้ให้เขานะคะ คือชีวิตเขาดีงามพระราม8มากเลย เขามีความรอบคอบ เขาสามารถบริหารจัดการเงิน ซึ่งเมื่อก่อนเขาหาเงินได้ แต่เขาไม่สามารถบริหารจัดการเงิน ให้มันเข้าที่เข้าทางหรือนำไปใช้ในสิ่งที่ถูกต้องได้ แต่ณวันนี้เราจัดกลุ่มเลขเหล่านี้ให้น้อง แล้วน้องก็เอาไปตั้งรหัส ATM แล้วน้องเอาไปปรับเปลี่ยนหลาย ๆ อย่าง บอกเลยว่าวันนี้เรามาอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์ก็ด้วยอิทธิพลเลข 1661 นี่แหละค่ะ บอกเลยว่าเบอร์ของอาจารย์โมเดลนะคะ 0629294146 เลขของอาจารย์เบอร์ที่ 2 เป็นเบอร์ส่วนตัวอีกเบอร์หนึ่งซึ่งอาจารย์ใช้ทำเกี่ยวกับบริษัททัวร์จะมี 1661 อยู่ด้วยนะคะ ส่วนเบอร์ของอาจารย์บีอาจารย์ตี้ทุกคนจะมีคนละ 2 เบอร์นะคะ อาจารย์จะจัดเบอร์ 1661 ใส่เข้าไปให้ด้วยเสมอ เพื่อให้เบอร์นี้เป็นตัวเขาเรียกว่าเป็นตัวดักจับ เป็นตัวล็อกเงิน เป็นตัวทำให้ เขาเรียกว่าไม่ใช้ชีวิตแบบชุ่ยๆอ่ะ เมื่อไหร่ก็ตามใครก็ตามที่มี 1661 อยู่ในเบอร์โทรศัพท์ คุณจะเป็นคนที่รอบคอบมากขึ้น แล้วก็ชาญฉลาด เพราะ 6 มันคือความเจ้าเล่ห์ มันคือปัญญา มันคือเอาตัวรอดเก่ง แล้วพอ1อ่ะมันเจ๋งเป้งอยู่แล้วไง มันคือแสงสว่าง มันคือชัยชนะอยู่แล้ว พอ2ตัวนี้ประกบคู่กันคุณก็คิดเอาละกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจนะคะศาสตร์ดีๆ เกี่ยวกับพลังงานตัวเลข ไปที่ Facebook แล้วพิมพ์คำว่าฮวงจุ้ยกับอาจารย์มังกร คุณจะเจอกับอาจารย์โมเดลหน้าคนนี้หน้านี้เลยหน้าบานๆนี่เลยนะคะแล้วก็อาจารย์ลิตา แล้วการทำงานของเรานะคะ มีกัน 4 พี่น้องนะคะ จะมีอาจารย์โมเดล อาจารย์ลิตา อาจารย์บี และอาจารย์ตี้นะคะ ซึ่งบอกเลยว่า 4 คนนี้จะพยายามช่วยคุณในการตอบคำถามแล้วหาสาเหตุชีวิตให้กับพวกคุณ แต่อย่างที่บอกนะคะว่าเราทำงานกันน้อยเหลือเกิน ซึ่งตอนนี้ลูกศิษย์เราหลักล้าน ก็อาจจะติดต่อยากบ้างอะไรบ้าง แต่ไม่เหนือความพยายามค่ะ เพราะถ้าความทุกข์ของคุณ วันนี้คุณทุกข์มายาวนาน แล้วคุณมาเจอคลิปอาจารย์ คุณมาเจออาจารย์แล้ว คุณพยายามอีกนิดในการพยายามโทรหาเราพวกเราเนี่ย พยายามนิดนึงนะคะ เพื่อตัวคุณเองไม่ใช่เพื่อใคร ถ้าคุณโทรติดคุณสามารถได้พูดคุยกับเรา คุณก็มีโอกาสที่จะหลุดพ้นจากหลาย ๆ อย่าง อาจารย์บอกเลยนะคะว่าอาจารย์ออกทำงานทั่วโลกจริง ๆ แล้วนำความรู้เนี่ยจากแต่ละที่แต่ละที่มาประยุกต์นะคะ เพื่อนำมาใช้ในชีวิต อาจารย์อยากเป็นกำลังใจให้อีกหลาย ๆ คนอยากให้หลาย ๆ คนได้มีโอกาสเหมือนที่อาจารย์มี วันนี้อาจารย์จะให้ดูนะคะ บรรยากาศของสวิตเซอร์แลนด์นะคะ สวยมาก ๆ เลยนะคะ วันนี้อาจารย์นั่งอยู่ บนระเบียงห้องที่ นะคะ พิเศษนิดนึงนะคะ เรามากับกลุ่ม VIP นะคะ ก็จะได้ห้องที่พิเศษมาก ๆ แล้วก็มองเห็นเมืองที่รักค่ะเมืองนี้เมืองคือ
ลูเซิร์นค่ะ
เมืองรูเซิร์นอาจารย์ต้องถามอาจารย์ลิตาก่อนเพราะมันมีหลายหลายหลายชื่อที่มันใกล้เคียงกันอาจารย์ชอบพูดผิดนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองรูเซิร์นนะคะ แล้ววันนี้เรากำลังจะเดินทางต่อไปยังฝรั่งเศสนะคะ แล้วเดี๋ยวไปดูสิคะว่าถ้าอาจารย์ไปถึงฝรั่งเศสแล้ว อาจารย์จะเอาความรู้อะไรมาบอกพวกคุณจำไว้นะ ถ้าอยากวาจาดี 1441 ถ้าอยากสติปัญญาเป็นเลิศมีความรอบคอบ 1551 และถ้าอยากเก็บเงินอยู่ อยากชาญฉลาดและอยากรวยคุณต้อง 1661 ต้องมีในเบอร์โทรศัพท์นะคะ